ของดาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ให้ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราก็อายุมากกันขึ้นทุกคนแล้ว แล้วที่บอกอาการมาแต่ละคนเนี่ย ดาก็เชื่อว่าความเสื่อมของร่างกายนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหตุ คือถ้าภูมิร่างกายไม่แข็งแรงอะไรก็เป็นหมดนะคะ ดาไม่อยากจะโทษวัคซีนอย่างเดียว นะคะ แล้วโดยอายุของพวกเราด้วย แล้วถ้าเราไม่ไม่ดูแลเรื่อง อ่า ให้ให้เป็นองค์รวมทั้งสุขภาพดีทั้งแปดออย่างที่ชาวอโศกพูดกันนั่นน่ะ มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะคะ นะคะ ของดาก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ
สาธุ
สาธุครับ ต่อไปคุณโยครับ เชิญครับ
ค่ะขอขอใช้เครื่องเดียวกันเลยไม่งั้นมันเอ็กโคก็คือสำหรับโยนะคะโยก็ยังมีความมั่นคงแล้วก็รู้สึกว่าทำสิ่งเหล่านี้โยก็รู้สึกมีความสุขเนาะเป็นเป็นจิตอาสาเนี่ยโดยโดยเลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ยมีความสุขมากพรุ่งนี้ก็จะไปรับบริจาคโลหิตให้กาชาดค่ะก็ก็คือยังยังทำงานเหล่านี้ค่ะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่อนุมัติเนี่ยเคสเนี่ยที่เราอนุมัติแล้วเดี๋ยวโยก็ต้องเริ่มทำงานตรงนี้ไปค่ะก็ก็ยังยังมั่นคงค่ะแต่ก็มีบางครั้งอย่างที่ว่าท่านทาสีเนี่ยทาอันเดียวในที่เดียวเนี่ยสามรอบแล้ว <laughs> คือยังไม่มีเงินยังไม่มีเงินที่จะขึ้นคือยังไม่มีเงินที่จะต้องไปแบบมันยังไม่ไม่เสร็จสักทีท่านพอไม่เสร็จสักทีนะแทนที่อันเนี้ยทาไปแล้วเนี่ยอันนั้นมันยังไม่เสร็จเพราะว่าเราอ่ะหนึ่งองค์ประกอบเราเนี่ยถ้าเรามีเงินมันก็ง่ายเนาะสามเดือนให้คนนี้มาชุบชุบเงี้ยอันนี้เดี๋ยวขึ้นไฟเดี๋ยวขึ้นนั่นขึ้นนี่เออแล้วก็ เขาบาดเจ็บด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็ฝนตกด้วยไงโอ้โหโยทาสีอันเดียวเนี่ยบางทีสามรอบแล้วท่านมันก็ท้อว่าเอ๊ะ กูจะมานั่งเหนื่อยทำไมอะไรเนี่ยบางทีก็คิดเนาะมันเหนื่อย <laughs> วันไหนที่เหนื่อยก็ก็ก็ท้อก็คิดไงแต่ว่าบางทีไม่เหนื่อยไม่เนาะก็เออทำไปรู้สึกมีกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็คือตั้งตั้งจิตไว้ว่าจะทำอย่างเงี้ยไปค่ะท่านเพราะเวลาตัวเองเหลืออีกแค่สิบกว่าปี เราให้ตัวเองว่าให้แค่แปดสิบเนาะโยหกสิบสี่แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่สิบสิบหกปีค่ะก็จะขอตั้งจิตว่า
สุดยอด
จะขอทำสิ่งนี้ไปตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สาธุครับ เชิญคุณกุ้งครับ
ก็ขอเจริญธรรมค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ คือหมายความว่าเราปฏิบัติธรรมนะคะ เราต้องลดละ อัตตาตัวตนค่ะ เหมือนศาสนาคริสต์เนาะ เป็นไม้กางเขนนี่ก็คือหมายความว่าไอใช่ไหมคะ ไอลงมาเนี่ย แล้วก็ตัดไปใช่ไหมคะ ตัดไปเครื่องหมายไม้กางเขนเนี่ย
<laughs>
ก็คือว่า
ชัดเจน
ถ้าเองอะค่ะเขาไม่ต้องเอาตัวเองเป็นใหญ่เราก็ต้องยอมรับ หรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมีจิตใจที่เหมือนกับแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชาวโศกนี่บอกตรงๆนะคะว่าเขาแบบ บางทีเราคุยคุยไปคุยมานี่มันคือมัน บอกไม่ถูกเนาะ คือคือบางทีเขาเข้ากับคนข้างนอกก็ไม่ค่อยได้นะเพราะว่า มีอัตตามานะเยอะ ประมาณเนี้ยก็คืออยากให้กำลังใจข้องแก่อาโยอาเซ การเดิมแท้แล้วก็ หลายๆท่านนะคะให้แบบ เพราะว่าเห็นตอนนี้มีแค่เจ็ดท่านนะคะถ้าเขาทำไมในกลุ่มมีสามสิบสามคนเนาะ ไม่เหลือแค่เจ็ดอ่ะ อาสุพันธ์หายไปไหนอาพานุหายไปไหนคะมี ไม่ทราบเหตุทราบผลเลยว่าหายไปไหนแล้วก็ทำ